สายฟรีวันที่สองต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับเอาหมูกัดกันหมูกัดกันพามาดูหมูกัดกันครับเราสู้กับราชานายราชากิกี้เจอราชานายโดนเปิดก่อนด้วยเขาเปิดเราก่อนเปิดก่อนเองนะโอ้ยตายเกือบหมดทีมไก่กัดกันชัดๆแล้วปืนใหญ่ศูนย์สลายหายไปโดนสองเป้าหมายเดี๋ยวไม่ได้ออกไม่ได้เล่นราชากิกี้รู้พิกัดบอกว่าขอหน่อยแล้วกันนะใต้ดินพีโร่จิงโจ้จิงโจ้ร่างธรรมดาหมื่นสอง damage หมูกัดกันจริงๆครับเออนี่คือระดับล่างของตารางมาเจอกันใช่ไหมเนี่ยเตะธรรมดาลูกไฟก็ไม่พอแต่เราเปิดเขาก่อนเลยมาที่อยากเปิดพี่ก่อนจริงนะน้องชายเธอที่สองเขาเปิดเราก่อนอีกแล้วครับระเบิดปืนจากกลจีนอสจากราชานายก็ เก้าพัน damage จิบจิบจิบตัวเดียว เดี๋ยวสู้ยังไงเนี่ยกีกี้รู้พิกัดไหวไหมเฮ้ย ส่วนเขาหน่อยหูจีนอสจีนอสเราบอกเรื่องนี้เดี๋ยวขอยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้าบอมแปดแสน หมด <laughs> หมูกัดกัน พลังสองหมื่นสามตบสามหมื่นยับยู่ยี่ยับเยิน <laughs> นี่คือสภาพทีมที่พี่ชัยอยู่ในตอนนี้ทีมไก่แจ้เนาะบางคนบอกว่ากระรอก <laughs> ก็ไม่ผิดนะทีมแบบนี้ครับใช้ยาวๆกว่ากิจกรรมกาโร่จะมานะมันจะมาวันที่แปดเป็นต้นไปอ่ะเพราะงั้นเนี่ยเราได้แต่เปิดช่องใส่ของกระเป๋าแล้วก็นั่งมองลูกแก้วราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้แบบนี้ครับว่าอนาคตสักวันฉันจะเก่งนะตอนนี้ฉันก็สอบทรายอ่อนดอยไปก่อนนะสภาพ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เรามาอัปเดตพลังกันก่อนครับวันนี้เราอยู่ในระดับที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด ของซาบาพลังรบอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ ครับในขณะที่อันดับหนึ่งของ top server ครับหมีภูนะฮะอยู่สำนักถังพี่เพิ่งทราบว่าเขาเป็นคนพิษณุโลกบ้านเดียวกับพี่ด้วยนะครับพลังอยู่ สองแสน แต่บอกไว้ก่อนว่านี่คือการซ่อนพลัง พลังที่แท้จริงเขาโหดกว่านี้เยอะๆนะครับมีราชาใต้ดินแบบ UR ด้วยวันนี้เราจะมารีวิวว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับแล้วว่า ไอ ดี เขาเป็นยังไงเติมเท่าไหร่เรามาเล่าฟังให้ฟังนะครับจอมมารสังหารเกกี้นะกูตายอย่างแท้กูตายอย่างเขียดตั้งแต่เริ่มเล่นสายฟรีมาวันสองก็เละแล้วว่าเลเวลวันนี้นะครับพี่น่าจะจบที่สามสิบสี่แล้วก็แนะนำว่าสายฟรีเติมศูนย์ควรจะจบสามสิบสี่นะครับสามสิบสามตอนนี้เดี๋ยวสามสิบสี่ประมาณบ่ายๆตอนมีช็อกโกแลตมาให้ตอนบ่ายสามนะครับแล้วก็หมุนกงล้อวันนี้พี่ยังเอาช็อกโกแลตเจ็ดครั้งอีกเช่นเคยช็อกโกแลตเจ็ดครั้งสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบช็อกโกแลตนะครับเพื่อที่จะเร่งเลเวลนะในส่วนของช็อกโกแลตที่กดซื้อกดไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งกระป๋องม่วงกดไปสามครั้งยังไม่ได้กดตอนนี้นะแต่เดี๋ยวจะกดตอนเย็นๆนะครับกดสามครั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเพชรนะครับเพื่อที่จะดองกระป๋องม่วงไว้ให้เยอะถามว่าทำไมยังไม่กดพี่จะรอกระป๋องม่วงบนนี้มันเต็มก่อน มันเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วค่อยกดทีเดียว แล้วพี่ก็จะดองไว้ไปลงดันของม่วงตอนพี่เลเวล สี่สิบ ครับ ซึ่งสายฟรีจะเลเวล สี่สิบ น่าจะประมาณวันเสาร์หรือว่าวันที่ สี่ ที่เราเริ่มเล่นนะครับ ถึงจะได้นะฮะ แล้วก็โซนิกตอนนี้กิจกรรมโซนิกเราถึงวันที่สองเนาะ ก็เก็บ quest อะไรทั้งหมดได้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะครับ พี่อ่ะ อืมไม่อยากเล่นราชาใต้ดินนะ เอาจริงนะเป็นคนที่ไม่ชอบราชาใต้ดินนะครับ ด้วยของดีไซน์ต่างๆก็ไม่เท่ แต่ skill มันก็แรงอยู่แหละนะครับ แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยราชาทะเลมันน่าเล่นกว่าไง ถูกไหมน้องชาย แต่ในเมื่อเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ หกเจ็ดแปด ราชาทะเลมันไม่มาเราก็เลยต้องเล่นราชาใต้ดิน แต่เรายังไม่หมดหวัง เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรม login มือใหม่ วันนี้ได้สิบตัวดำไอ้สิบตัวแดงได้อะไรเปิดได้อะไรกันมาบอกเลยนะ วันที่หกจะมีสิบตัวม่วง แล้วเราก็จะมีเก็บตามวันไปเรื่อยๆ พี่ยังลุ้นอยู่ว่าพี่เปิดตัวม่วงเนี่ยขอให้ได้ลูกแก้วราชาทะเล และพี่จะเปลี่ยนตอนโค้งสุดท้ายนึกออกปะนะครับ อาจจะต้องเปิดตัวม่วงก่อนตัวแดงด้วยซ้ำ <laughs> เพื่อลุ้นให้ได้ราชาทะเลนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาตัวแดงเนี่ยไปทำร่างแรก เออ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราได้มานะครับ อ่ะ ก็เป็นการลุ้นในอนาคต ตอนนี้ไอดีไก่แจ้ตามที่เห็นตามที่บอกนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ย เอ่อ เราทำอะไรบ้าง เรามาดูในกิจกรรมที่เราใช้เพชรไป สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรครับ พี่ใช้ซื้อสุดคุ้มการ์ดสัปดาห์คู่ก็คือมันจะให้ช็อกโกแลต หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวัน ให้ตั๋วเหลือง ให้ตั๋ว refresh ร้านค้า ให้เงินมา สิบห้า วันด้วยกัน สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมันให้ช็อกโกแลตคุ้มนะ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่เสีย สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชร ความจริงไม่เยอะเลยนะ มันคุ้มกว่ากด อ่า กดเพชร เก้าสิบ เพื่อได้ช็อกโกแลต หกสิบ อีกนะครับ เพียงแต่ว่ามันจ่ายเป็นเพชรก้อนใหญ่มันเลยดูเยอะนะครับ พี่ซื้อแค่สัปดาห์ครั้งเดียว สิบสี่ วันหลังจากนี้ไม่ซื้อแล้ว ซื้อเพื่อเร่งเลเวลนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะเติมน้อยก็ตามแต่พระคัมภีร์สำคัญ แนะนำนะฮะสามสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ถ้าเติมไม่ถูกเติมขั้นเทพ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น ใครอยากรู้วิธีการเติมขั้นเทพนะครับ ก็ไปที่ YouTube พิมพ์คำว่ากีกี้ขั้นเทพ พี่มีคลิปสอนเติมอยู่แล้วขั้นเทพตอนนี้มีแพ็คถูกมากเลย หก คูปอง สิบแปด บาทเท่านั้น หรือว่ามูลค่า สามสิบ บาทที่เราเติมได้แค่ สิบแปด บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ควรจะเติมไอ้แพ็ค วี ไอ พี ด้วยนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยสองแพ็คนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเติมน้อยแต่เล่นได้ยากยากอย่าลูกบวชฮะถามว่าทำไมวันนี้สายฟรีควรจะเลเวล สามสิบสี่ มันมีข้อดีมากมายนะครับ เนื่องจากดันประจำวัน dungeon Gold เปิด สามสิบห้า <laughs> นัวสามสี่ dungeon Gold เปิด สามสิบห้า นะครับ แต่มันมีเปิดมากกว่านี้อีกอย่างนี้นี่นี่นี่ ด่านจ้างครับ ด่านจ้างเนี่ยมันจะให้ช็อกโกแลตให้เพชรด้วยใช่ไหมมันเปิดตอนเลเวลสามสิบสี่ ถ้าเกิดได้ก่อนแล้วก็หาเพชรได้ก่อนแล้วก็ได้ช็อกโกแลตเพิ่มเติมมากก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคำถามตกใจนะ เพราะงั้นเนี่ยควรสามสิบสี่ในวันนี้นะอะไรคลาสซีตอบแบบไม่ต้องดูคำถามเลยนะครับปั๊มได้เพชรสิบอย่าลืมกดเข้ามาดูด้วยสำหรับสายฟรีที่อยากได้เพชรเยอะๆเข้ามาในบ้านเยอะๆนะครับอะไรเนี่ยอาชูล่าคาบุโตะตอบถูกได้อะไร ไม่มีเพชรแฮะ นอกจากนั้นใครเป็นสายดันพลังอยากได้อันดับเยอะๆนะเลเวลสามสิบสี่จะปลดล็อกการ์ดพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับมาดูของสวมใส่พี่ก่อนไหมพี่ได้ของฟ้ามาหนึ่งอันจากทัตสึมากิที่มันแจกในกิจกรรมนะครับเปิดมาปุ๊บ เอช พี อัตรา critical ได้ใช้เลยครับจีนอสนะและและอัพของฟ้าให้ประมาณเลเวลสามสิบห้าด้วยเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะมี quest ที่ให้อัพของนะครับของอันอื่นเนี่ยไก่แจ้ ของขาวของเขียวนะแต่พี่ยังไม่ลงนะครับพี่ยังซ่อนพลังอยู่นะฮะยังเก็บป่องม่วงไว้ไปลงเลเวลสี่สิบทีเดียวเพราะว่าตอนเลเวลสี่สิบเนี่ยที่เราลงดันท้าสู้ราชาดันของเนี่ยนะครับใช้กระป๋องม่วงเนี่ยเลเวลสี่สิบมันจะมีมันจะมีโอกาสได้ของม่วง นะเพราะงั้นเนี่ยสี่สิบค่อยลงทีเดียวเลเวลสี่สิบก็เสาร์นี้ตอนนี้ก็ดองรอไว้ก่อนอ่ะน้องสังเกตทีมพี่ใช่ไหมทีมพี่มันไม่มีคอเลยใช่ป่ะเนี่ยคอไม่มีครับทำให้ลูกไฟของราชาใต้ดินแล้วก็จีนอสเนี่ยมันใช้ไม่ได้ใน turn เดียวเพราะฉะนั้นเราจะมารีไม่ได้รีดิเปิดตั๋วเหลืองหาตัวกันนะหาตัวคอตัวใหม่ว่าจะเอาอะไรเข้าทีมเรามีแปดสิบหกตั๋วเหลืองครับหวังจักรพรรดิเด็กหวังราชาทะเลหวังใครก็ได้เป็นคออ่ะตอนเนี้ยยุงก็ได้นะครับหรือว่าจีนัทก็ได้ไปผ่านด่านวิจัยนะจีนัทบาคุโกก็เล่นได้นะครับขอตัวคอสักตัวหนึ่งแปดสิบใบจัดไปที่แบบเบิ่มๆน่ะคือเล่อน้องชายวันที่สองของสายฟรีครับจะทุลักทุเลหน่อยนะหลังๆพอเรามี ssr บวกมันก็จะแบกได้นะครับอดทนเล่นแค่นั้นแหละมาออกเถอะ มาไหมอะไรเอ่ยเริ่มสำรวจเถอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงนี้มันสปริงมาสเตอร์มาทำเพื่อ ไม่เคยเอาเข้า ไอ ดี เลยตัวไก่แจ้น้องชาย โรที่สองของตัวเหลือง ขอดีๆจงออกมาใส่ตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอออกมาสีทองยิ่งดีครับใยจักรพรรดิเด็กนี่เฮนะฮะได้ไหมไม่มีแม้แก่สีม่วง โลที่สามของตัวเหลืองออกดีๆหน่อยครับอยากไปเฉิดฉายคนอื่นเขาบ้างเปิดมามีกระตุกจิตได้อะไรอะเดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงบีดคิงไหมเนี่ย บีดคิงว่าโอ้ยบีดคิงถ้าเมื่อก่อนดีใจนะมาตีบอสเดี๋ยวนี้เหลือไรค่า เดี๋ยวนี้เรียกว่าปลด figure ประกอบไอเดียอีกตัวหนึ่งกำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเรานั่นมันเออกอริลลาไซบ็อก ตัวที่มาอันดับต้นๆของ ไอ ดี ไอ ดี ใครเริ่มต้นใหม่วันแรกๆเนี่ยกอริลลาไซบ็อกมักจะมา มาดูซิว่าคนดูพี่จะเกลือไหม แปดสิบใบของตัวเหลืองเปิดมาปั๊บเหลือครึ่งทางนะเปิดไปสี่สิบแล้วนะไม่ออกตัวใช้งานเลยอะ หน้ากากหวานก็ยังดีเอาจะได้เอาไปผ่านด่านฮีโร่เอ็กปีศาจเดี๋ยวเราไม่ผ่านแล้วอดได้หินนะฮะออกไหมเนี่ยออกมาเป็นไรไปสิพวกเราลองไปพิสูจน์ว่าคำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จได้อะไรมาโอ้ยตัวแต่ละตัว ไม่ได้ใช้อะน้อง ตัวแจ้ นี่เริ่มเริ่มเครียดแล้วเดี๋ยวนะถ้าพี่ไม่มีหน้ากากหวานพี่ไม่ผ่านฮีโร่เอ็กปีศาจนะเฮ้ย ตัวแจ้ขนาดนี้ออกเถอะ ออกมาสีม่วงหรือสีทองก็ได้บ้ามสีม่วงออกไปโอ้ยซ้ำปีศาจใต้ดิน เดี๋ยวนะ ตัวเหลืองเห็นมีเยอะๆในพี่ว่าพี่จะไม่เกลือนะอย่างน้อยได้คอสักตัวหนึ่งอะ คอตัวไหนก็ได้ใครก็ได้มาไหม สิบใบสุดท้ายของตัวเหลืองเฮ้ย บ้าหรือเปล่าคอสักตัวหนึ่ง ไซตามะเห็นกุบัตนั้นก็ขอต่อยหน่อยละกันมาไหมมีโหลดมีโหลดกระตุกจิตกระชากใจ อืมเงียบเก็บ เฮ้ย ขอเปิดทีละใบนะคนดูไม่ไหวละ มันต้องมีนะงั้นไม่มีไม่มีคอเล่นหรือว่าไม่มีจากหน้ากากหวานก็ยังดีอะนึกออกปะ เผ่าน่านฟ้าจู่โจม โอ้โหรั่วจัด เนี่ยมีไม่ครบสิบใบก็เปิดทีละใบฮะดูความอัตคัดของสายฟรีฮะมังกรดิน โอ้โหหัวจะปวด สีม่วงอลังช่างออกมาเถอะคนดูคิดว่าสี่ใบที่เหลือมันจะมีสีม่วงไหมออกมากระตุกได้อะไรผู้ติดตามพาราไดซ์ เดี๋ยว ขอดีๆได้ไหมน้องชาย แปดสิบใบนะเฮ้ยแปดสิบหกใบเลยด้วยซ้ำนะ เผานั่นฟ้า อีกสองใบสุดท้าย สีม่วงเหอะขอร้อง ออกแต่ตัวไม่ได้ใช้งานนะตัวไก่แจ้โอ้ยไมโครพลาสมา ถ้าเมื่อก่อนปั้นอยู่นะสายพลังนะแต่ตอนนี้เราหวังโจเซ่อยู่ ไซตามะเอ็นกุบาตนั้นก็ขอกระโดดชาร์จพลังแล้วก็ต่อยออกมาบ้านเรียบร้อยเกลือ <laughs> ไม่มีคอ ทีมกูไก่แจ้ เหมือนเดิมเลยคนดู ทีมไก่จัดยังยังหน้าตาเหมือนเดิมดูได้แต่ตัวแบบโอ้โห ผู้ดอนตัวบ้านจัด โอ้โห คือถามว่าทำไมพี่อยากได้หน้ากากหวานรู้ไหมเพราะว่ากิจกรรมฮีโร่เอพิศาจมันมาแล้วนะครับ ไหนเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ เอ่อ battle อ่าศึก battle เนี่ยครับอยู่อีกเจ็ดวันนะซึ่ง พอเราเลเวลห้าสิบมันจะมีดันนี้ได้หินปีศาจถ้าเราไม่ได้อันเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกแก้วปีศาจเราไม่ครบนะบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดไม่ได้กิจกรรมเนี้ยลูกแก้วปีศาจจะไม่หินปีศาจจะไม่ครบจะทำ ssr บวกฝั่งปีศาจไม่ได้เพราะงั้นต้องเลเวลห้าสิบภายในเจ็ดวันนี้แล้วก็ต้องชนะด่านไอ้ปีศาจใต้ดินด้วยซึ่งเก่งมากๆพี่เลยต้องใช้หน้ากากหวานไงหรือไม่ก็พูลิพิซเนอร์ก็ได้นะแต่สภาพอนิจาเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยเกลือเละเทะเรามาดู top หนึ่งครับเมื่อวานเนี่ยพี่ได้คุยกันนะแล้วก็คุยกันเมื่อเช้านี้หมีภูนะครับ top หนึ่งเนี่ยตอนนี้น้องเติมเงินไป หกหมื่น แล้ว น้องชาย แล้วก็มีตัว full team ที่เราเห็นเมื่อวานวันที่หนึ่งพี่เปิดให้ดูแล้วนะครับหลักๆเลยเนี่ยเอ่อราชาใต้ดินเขาทำเป็น part สองด้วยและถามว่ามันต่างกันยังไง part สองอ่ะยังไม่ทันโจมตีมันก็ stun แล้วนะครับและเขามีของทองสามชิ้นแต่เขาถอดเพราะว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวเราขอลองถอดสองของต่อสู้หน่อยนะให้เขาถอดของทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ใส่ตัวอะไรเลยใส่แค่ราชาใต้ดินตัวเดียวดูซิว่าราชากีกี้จะสู้เขาได้ไหมแต่ดูทีมเขา สามหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ขนาดถอดของหมดแล้วนะพลัง สามหมื่นเจ็ดพัน พี่พลังทั้งทีม สองหมื่นสี่พัน กูจะรั่วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับจอมมารสังหารกีกี้กันเหรอกีกี้ขอสู้แค่ตายครับหกรุมหนึ่งหรือว่าจะโดนหนึ่งรุมหกครับเจอกับราชาใต้ดิน UR มาแล้วแม้ stun เลยมาถึง stun ก่อนสามตัวแล้วก็มันควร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 สามตัวหน้าโอ้โหติดไม่ย่อท้อไปก่อนโอ้ stun เพิ่มอีกนะ stun สามตัวแล้วมีติดเพิ่มอีกครับยังโหด นี่มัน meta stun เอาแล้วคราวนี้แหละสี่ลุมสี่ลุมหนึ่งมาแล้วโดนข่วนฟันสถานปัตตภีข่วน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 ไม่น่ารอดแล้วจีนอสไปทัวร์สวรรค์เรียบร้อยเห็นว่าติด stun อ่ะ อันนี้มันเหมือนเหมือนตีเราฟรีเลยครับโคตรดีนะไม่ทันโจมตีก็ stun แล้วแล้วใครจะไปสู้นะพี่แกตอนนี้เป็นตัว bug คนเดียวโดดๆในเซิร์ฟเวอร์นะหมีภูโอ้โห ยังติดไม่ย่อท้อแล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามครับฟันสถานปัตตภีคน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 ควร <laughs> ตัวมัน skill เท่นะแต่ตัวแม่งไม่เท่เลยครับโดยเฉพาะตัว SSR บวกที่พี่จะเอาอะน้อง ไม่เท่นะแต่ว่าฝืนใจเล่นนะครับฝืนใจไม่ได้ฝืนใจเล่นขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ราชาทะเลมันเท่กว่าเยอะนึกออกปะแต่พี่ไม่ได้ทำไมต้องเล่นตัวไก่จิงโจ้จิงโจ้นี่ด้วย <laughs> ส่วนแผนการนำทีมของ top หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาจะทำกาโร่ part สองเดี๋ยวจะเติมวงล้อจักรพรรดิเด็กแล้วก็ซอมบี้แมนด้วยโอ้โห ใครจะสู้ครับสำหรับคนที่อยากจะมาปั้นมาแข่งกับหมีภูนะฮะบอกเลยว่าเขาเอาตามที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เติมไป หกหมื่น แล้วยังมีตังเติมอีกนะฮะอย่างตึงคนพิษณุโลกนี่ทำไมรวยขนาดนี้นะกลับกันฉันคนพิษณุโลกเหมือนกันตังไม่มีเลยน้อง donate เดี๋ยวนี้ สู้กับตัว bug ไปก็เท่านั้นครับเรามาตบคอนบิดดีกว่านะฮะอย่างเราเนี่ยต้องตบสายฟรีแล้วก็เป็นคนบิดด้วยเทคโนครับเลเวลยี่สิบหกไม่ on สิบสองชั่วโมงน่าจะบิดไปแล้วพลัง สองหมื่น กว่าต้องโดนราชาสั่งสอนให้รู้สำนึกกันบ้างว่าใครเป็นสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยของเซิร์ฟเวอร์หกร้อยเจ็ดสิบแปดเราได้ boost ก่อนแล้วก็จีนอตไม่แซงวะจีนอตเขาไม่แซงเขา boost มาบ้างครับแล้วใครเปิดก่อนเขาเปิดก่อนเวรกรรมระเบิดปืนจากกลใส่หน้าราชากีกี้โดนไปห้าหมื่นเหลือสามตัวขอคืนบ้างเอาคืนไปนี่น้องระเบิดปืนจากกลยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หน้าแสนห้า ฮะ เทคโนไหวเหรอฮะ ใครอยากโดนตบนะคอมเมนต์มาเลยเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของวันที่หนึ่งนะฮะใครอยากได้โค้ดก็มีอยู่ในคอมเมนต์นะครับตอนนี้มีอยู่สี่โค้ดที่ยังใช้ได้พี่ยังไม่แน่ใจว่า ไอ ดี พี่ใส่โค้ดครบยังวะนะครับคนดูตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับอัพไปสิบสองชั่วโมงเมื่อวานอัพคลิปช้าไปหน่อยแล้วก็คลิปวันที่สองเนี่ยอาจจะเว้นช่วงหน่อยเพราะว่าตอนนี้พี่อัดตอนเจ็ดโมงเช้านะครับมีคนดู สี่พันเจ็ดร้อย คนเม้นต์แปดสิบสี่มาจะตอบให้หมดนะครับเป็นช่วงสนทนาท้ายคลิปนะวันที่เจ็ดบิดไปเจ็ดร้อยไม่ไปขออยู่หกเจ็ดแปดยาวๆสัญญาไว้เลยสัญญาด้วยเกียรติของราชานะครับบิดยาวๆยันลูกบวชนะฮะห้านาทีตอนคอเด็กมาจีนเอาลูกแก้ว SSR บวกมาแน่ไทยไม่เอาตามเอ้า เป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วไม่น่าหวังแล้วเอ้ยจริงดิ คือพี่คุยไว้เมื่อวานว่าเกียวโรสเกียวโร UR มันมีตัว SSR มีตัว UR อย่างฟูบุกิมาด้วย แต่ของของจักรพรรดิเด็กตอนมาของไทยเราไม่เอามาตามเวรกรรม แล้วจะได้ไหมเนี่ยแผนที่มีนั้นล่มเลยนะเถอะไม่มา ถ้าเจ้ากาโร่ UR ควรเอา ssr บวกไหมครับ ควรเอานะมันจะเก่งขึ้นเยอะเลย ระหว่างเมทัลไนท์หรือว่าเมทัลไนท์ดีครับฮะ งง ตอนนี้ในหัวพี่แบบแอดแอดงงคือมั่วจัดอะไรวะเนี่ย เตือนใจดอนเป้ บิดต่อไม่รอแล้วนะ บิดเพื่ออยู่ยาวๆ คิมสวัสดีครับ แค่วันแรกผมก็บิดยาวๆ อย่าลูกบวชนะแกบิดนะมาว่าพี่บิดไม่ได้นะ ให้ไม่เกินเดือนลูกบวชทันทีนะ ถ้าเกินเดือนกี่บาท แค่นั้น พร้อมมาตบกี้นี่ครับ งานนี้มีเละจนบิดหนีเลยก็ว่าได้ <laughs> เวอร์ พี่เอาหิน SSR บวกมาจากไหนครับ สุ่มตั๋วม่วงนี่น้อง อย่าบิดนะครับพี่ผมไหว้ละอยู่ยาวยาอย่าลูกบวชน้อง คำว่าเล่นอย่าลูกบวชเล่นยาวยาวไม่มีอยู่จริง <laughs> คอยดูนะ เท่าไหร่ถ้าเกินเดือนหนึ่งเอาเท่าไหร่ หิน SSR บวกต้องหายังไงครับ ได้ไวๆครับ ดวงล้วนๆเลยน้อง หรือไม่ก็ซื้อ ไอ ดี สายฟรีวันที่ยี่สิบสองไม่มี มันจบลงที่ยี่สิบเอ็ดครับ หกเจ็ดศูนย์อ่ะ ผมอยากเข้ากิวพี่อ่ะ แต่กิวพี่เต็มนะครับ ทักหัวกิวเลยนะครับเอ่อใครจะเข้ากิวบอกเลยว่าพี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ทักคุยหัวกิวได้เลยนะครับ พี่แค่อาศัยอยู่เฉยๆ ผมเล่นกับพี่เซิร์ฟนี้แหละดีมาก เอาชื่อต้นจ้าเป็นประกันว่ากีกี้เล่นไม่ถึงตอนเกียโรมาปิดก่อนแน่นอน confirm นะ ทุกคน cap ไว้นะ ต้นจ้ามันต้องอับอายที่มันปรามาสราชา พี่กี้หกเจ็ดเจ็ดผมเวลสามสิบหกแล้ว ผมยังต้องซื้อแพ็คสองแปดแปดเพชรอยู่ไหมไม่ต้องซื้อแล้วครับสองแปดแปด สองแปดศูนย์ศูนย์เพชรไอแพ็คฟูบุกิที่ได้ช็อกโกแลตหนึ่งร้อยห้าสิบต่อวันนะไม่ต้องเอาละกดครั้งแรกครั้งเดียวพอ เดี๋ยวผมตามไปพี่มาตามมาทันไหมบิดยาวๆเล่นดิ นักบิดมืออาชีพ ใครว่าไงวะ จริงก็สภาพไม่แก้ตัวให้หน่อยเหรอเออใจคอจะไม่คิดจะแก้ตัวให้หน่อยเหรอจริงๆผมว่าพี่ควรเอา Atomic SSR บวกดีกว่าไหมครับ น่าจะเก่งกว่าเยอะเลยนะ จริงเหรอ พี่ว่าใต้ดินก็เก่งนะ ผมรีโอคุงรออยู่เซิร์ฟหกเจ็ดหกครับทำไมไม่เล่นด้วยกันนะหวังว่าจะได้ดวลกันสักวันนะครับ สายบิดในตำนาน มาแล้วครับพี่กี้เดนไนท์คนนี้คนเดิมมาให้กำลังใจพร้อมเล่นด้วยครับ ตอนนี้เลเวลอะไรแล้วน้องชาย เอาจัด ผมรอเจอพี่นะครับหกเจ็ดเจ็ด บิดหมดปลอก ผมไม่ไปตามพี่นะ ผมเล่นหกเจ็ดศูนย์ต่อครับ เพราะผมมีเมทัลไนท์แล้ว เดี๋ยวพี่ก็มีเมทัลไนท์สามารถ พี่จะไปหวดน้องให้ดู เซิร์ฟหกหกสบายดีครับ กิจเกรวินมาไม่กี่วันมีคนทำได้ กิจเกรวินเสร็จแล้วครับพี่คิดว่าพวกเขาสามคนนั้นจะเติมเท่าไหร่ล่ะครับ ห้าหก วันผมตกใจมากครับ เขามีกรอบเกรวินกันแล้วนะฮะ เอ่อคารุมะเซิร์ฟเวอร์หกสี่หกก็เติมแบบนั้นนะแป๊บเดียว ผมเลิกย้ายตามพี่แล้วนะครับ ว่าพลาดเลยน้อง บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้อย่าอย่าอย่าลูกบวช จะวางแผนกันทำไมในเมื่อเล่นไม่ถึงเกียร์โร UR เดือนหน้าก็บิดแล้วเพราะว่าโดนกาโร่ UR ตบยับ เราทำใจไว้แล้วว่าสายฟรีเราควรอยู่กับสายฟรีและสายเติมน้อย เราอย่าไปวัดกับตัว bug อย่างนั้นนะเจอ top หนึ่งอย่างหมีภูใครก็ยอม ถูกไหมหกหมื่นวันแรกอะเติมเงินน่ะ อยากให้พี่เล่นสายฟรีสามสิบเก้าบาทครับ มันไม่เท่อะศูนย์บาทมันเท่กว่า ตามมาหาคนหายครับ ชื่อว่าราชาเกกี้สายบิด นี่ไม่รู้ไปไหนนะ ใต้ดินไก่แจ้บอกเลยจากใจคนเคยทำมาก่อน อันนี้พี่ชักลังเลละ อันนี้พี่ชักลังเลนะ เพราะว่าพี่อ่ะเคยโดนใต้ดินเผาแรงไง แต่พี่ไม่เคยเห็นคอมเมนต์คนอื่นเลยอ่ะที่ที่ชมมันอ่ะ แต่พี่โดนเผาแรงนะ แต่มีคนบอกทำนองเราอ่ะ นะพงษ์นรินทร์บอกทำนองเราเยอะมากเลยว่าใต้ดินไก่แจ้ นี่พี่ได้ตัวไก่แจ้หรือเปล่าตอนเนี้ยเริ่มลังเลแล้ว ผมคิดว่าพี่จะบิดซะแล้วนะ คนนี้บอกจริงด้วย ไม่มีผมได้ไง ผมคิดว่าพี่จะบิดนะ พี่กี้บอกไม่เอาแม่งละ ราชาทะเลก็อยากได้อยู่แหละ เออแล้วสุ่มตัวม่วงลุ้นราชาทะเลอีกทีเนาะ บิดยาวๆ ลูกแก้วราชาทะเลไหมพี่ รียังไม่ได้เลยผมนานจัด สุ่มได้คิงเอนจินมาโคตรท้อไก่แจ้ พี่ชายเป็นโจ๊กเกอร์ ขอหา ไอ ดี ก่อนได้ยังเรรี่ ผมเล่นตอนนี้ยังทันไหมครับ สายฟรีทันอยู่นะครับ เล่นเมื่อวานทันหมดแต่วันนี้ไม่น่าทันละ ถ้าวันนี้ควรจะไปเล่นสายพระคัมภีร์หรือว่าสายเติม มาแล้วครับพี่กี้เล่นเดี๋ยวยาวยันหกเก้าเก้าเปิดเดี๋ยวนะใจเย็นนะ ฮาชิโตะมาแล้วนะแจ็คฮาชิโตะผมไม่ได้ลงหกเจ็ดแปดนะครับ ใกล้สอบแล้วนะพลาดเลย อ่าเหมือนกันสอบเหมือนกันนะ ขอให้ปิดเทอมแล้วสนุกนะครับ ปิดเทอมดูคลิปพี่ได้เพลินๆนะ อย่าบิดหกเจ็ดแปดนะครับ อยู่ยาวๆได้เลย เห็นอันดับหนึ่งแล้วลบเกมทิ้งแล้วยังไม่อยากไปสู้เขา เออ เราอย่าไปสู้เขาบดินด้วยนะฮะ ก็อยู่ของเราอยู่กับสายเติมน้อย ถ้าเจอราชาทะเลในเซิร์ฟรบกวนแช่งเลยนะครับ ไม่ยอมเอามาขาย เออแม่งแช่งจริง พี่ขาย พี่รับซื้อพันห้ายังไม่ขายอ่ะ สเตฟานบอกว่ายาวยาว เล่นสายซับหน่อยนะ ไม่เอาเล่นสายฟรี ถ้าอนาคตถ้าลูกพี่มาดูคลิปพี่เขาจะรู้ไหมว่าพ่อตัวเองเป็นนักบิดนะ <laughs> เฮ้ย พ่อไม่บิดนะ น้องก็บิดก่อนพี่อีกนะครับ อ่าวันรับแอดหน่อยชื่อตึงๆวันพันแมน ยาวจริงหรือว่าจิงโจ้นะจิงโจ้จิงโจ้ ผมว่านักบิด อ่อนครับ ผมราชาวันแรกนะสภาพ คนแรกจะเล่นถึงปีใหม่เหรอยี่สิบวันก็บิดแล้ว ราชากิกี้นึกว่าบิ๊กไบค์บิดแรงจริง พี่ครับรับเพื่อนหน่อยครับ ชื่อว่าเทพซ่าเดี๋ยวเพื่อนว่างแล้วรับนะครับ ใครใครอยากขอเป็นเพื่อนขอทิ้งไว้นะ พี่กดรับทุกคนนะ สู้นะครับพี่กี้เหรอในรอบนี้ยาวๆนะครับ ค่อนข้างเพลินโอเคขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณกำลังใจด้วย พี่ครับผมได้ลูกแก้วราชาเทลึก แต่ผมไม่มีราชาเทลึก ssr มันมีอัพตู้ rate ราชาไหมครับ มีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอัพในสัปดาห์ที่สองอ่ะ หรือว่าสัปดาห์หน้า rate ตัวแดงราชาเทลึกนะครับ แล้วแกไม่ขายพี่วะ แกมีจริงไหมเนี่ย ทำไมไม่ขายถามจริง แล้วผมขาย ไอ ดี สอง ไอ ดี นั้นไปแล้ว นึกว่าจะบิดปะโถขอบคุณมากครับที่เลือกใต้ดิน ผมวางแผนว่าจะเล่นใต้ดินยาวๆเลยครับ จะได้ดูเป็นแนวทางนะ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอกนะ มันเล่นได้สี่เดือนเนี้ยก่อนตัว UR เราจะมา มันพอเป็น damage ได้บ้าง พี่กี้ครับ เวลาเราสุ่มอัญเชิญพิเศษ สองร้อยยี่สิบ ครั้ง แต่พอจบอัญเชิญบอมแล้ว เราจะสุ่มไม่ครบ สองร้อยยี่สิบ เลย แล้วพอเปลี่ยนอัญเชิญใหม่แล้วไอ้ที่เราสุ่มไปมันจะ reset ไหมครับ reset นะครับ รีเพราะงั้นต้องวางแผนได้ดี สุ่มทีให้สุ่ม สองร้อยยี่สิบ ตอนแรกหกหกศูนย์พอเห็นว่าจะมาหกเจ็ดแปดเลยมาแจมแบบขำๆเล่นเหยี่ยวยาวไปเลยพี่ผมสุ่มไปเจ็ดสิบใบได้ซอมบี้แมนดีไหมครับเล่นได้นะเป็นตัวคอนะพี่อยากได้ด้วย เอาหินราชาใต้ดินมาแต่ไหนเหรอครับมือใหม่มีประสบการณ์ไม่มากนะเปิดตัวม่วงครับคือเวลาเราเริ่มเล่นน่ะเราต้องเอาตัวม่วงไปสุ่มนะครับหรือว่าใครสุ่มแล้วไม่เจออะไรจริงๆเนี่ยอาจจะเริ่มด้วยตัวตู้ตัวแดงธรรมดาอย่างโกเคสึกาโร่ทัศอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าซื้อ ไอ ดี ก็ได้ที่เป็นตัวตัวม่วงผมอยากได้ซูริว UR พี่มันจะมาตอนไหนครับยังไม่มีกำหนดเลย ราชากิกกี้พรุ่งนี้เซิร์ฟนี้เกลือเหมือนเดิมหายจากความเกลือไม่ได้รู้เรื่องอีกาฉันใดนะรู้ได้ไงวะวันนี้พี่เกลือตั๋วเหลืองแปดสิบกว่าใบแม่งไม่ได้คอไม่ได้ตัวอะไรที่ใช้งานได้เลย ความผิดพลาดมันหล่อหลอมพี่ชายอีกาสนาย ผมกดพลังงานไปสามร้อยห้าสิบเลยอะดีหยุดทันไม่ไปเจ็ดห้าศูนย์ ไอ ดี จะพังไหมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้เล่นกันพี่เพราะว่าผมใกล้สอบแล้วงานเยอะมากอันนี้สายฟรีเหมือนกันใช่ไหมกันฮอไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ขอให้กดน้อยกว่าเดิมหน่อย อาจจะเก้าสิบสองครั้ง save เพชรหน่อยนะฮะไม่ทันครับผู้นี้คือยังไงเหรอครับไม่ทันไม่ทัดกับฟูอ๋อเอ่อกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์จีนนะถ้าเกิดเรา เปิดตัวดำเกโรเกโร UR ถ้าครบสองร้อยสี่สิบใบมันได้ตัวฟุกับทัด UR ไงแต่ไม่รู้ไทยจะมีเปล่านะ อืมผมไม่ได้เล่นกับพี่นะเพราะว่าใกล้สอบแล้วงานเยอะมากตั้งใจเรียนก่อนครับจะได้มีตังค์มา donate พี่เอ่อดูพี่ไลฟ์ตอนบ่ายนึกว่าจะได้เห็นกีกี้ปืนใหญ่ศูนย์สลายหายไปนะไม่มาเลยเล่นโจเซ่กูจะบ้านะขอไม่เล่นน่ะแม่งคนในไลฟ์เมื่อวานเหรอพี่ ถ้าไม่มีไอดีนะพี่เล่นโจเซ่สภาพน้องพี่